สวัสดีท่านเลยนะครับตอนนี้ก็
ข้าวมีบ่
มาถึงบ้านแล้วทุกท่าน
ฮะ
ไม่มีอะไรกินเลย
เย่ ไม่มีอะไรกินเลยเดี๋ยว
ใช่
FC ดูนะไม่มีอะไรกินเลยนะ
พี่เคยมาทำอะไรให้กินเลย
อหยังกินนอนะคะโอ้ว้าว
อืม อ่า
ว้าว
อ่าเป็นไง
โอ้โห
อ่า
FC ไม่มีอะไรกินเลย
อืม
โอ้โห
อ่า
บ้านค่อยไม่มีอะไรกินเลยนะ FC หม้อนี้มึงถอยมาใหม่ๆ FC เออ
อ่า อ่า
ว้าว
เป็นไงเอ้ย
นะ เจ๊งนะ
เป็นไงเมียไม่ทำอะไรให้กินเลยใช่ไหม
เมียไม่ทำอะไรให้กินเลย
โอ
เออ้ เฮ้ยรอดไปนะ FC รอดไปนะ รอดไปนี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปหาไอ้นี่ก่อนเด้อ FC เด้อ
อืม
หาอะไรนะเขาเรียกอะไรว้าย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยหัวแตกกันบ่
มีอะไรกินบ้างพี่
ฮะ
ดูใกล้ๆหน่อยสิ
ต้มเป็ด
เอ้าไอ้อย่างนั้นน่ะ
เป็ด เป็ด
ว้าว
อืม
ว้าว
โดนเมียหลอกเออ้
โอ
ลาบเป็ด
ลาบเป็ด
ไป
ไม่ที่เราเก็บไว้วันนั้นนี้
อ๋อ
ก็เลยมาอุ่นไว้เสียดาย
โอ้ <laughs> น่ารักมากเลย
แอลกอฮอล์เราก็มี
พี่เพชรก็ทำกับข้าวไว้รอนะทุกท่าน ก็มีทอดไข่ตอนแรกว่าได้กินได้กินมาม่าฮะ
เนี่ย เนี่ย หันมาดิ
อะไรเนี่ย
อ่านซิว่าอะไร
ให้บาเบียตดดัง
โอ้ย
ๆ ตดได้นะเบียร์
เอ้ย โอ้ย
ให้เบียร์ตดนะเบียร์
โอ้โห
โอเค
อ่านอย่างนี้เหรอเอาเอาตั้งไว้ดิเด้อ
อืม
ห้ามเด้อ ไป
อืมอืม
ไปเขตหัวข้าม
อืม
มา
ตักเอาเอ้ยตักเอาเออ
อุ้ยน่ารักจริงๆ โอ้มีเจลแอลกอฮอล์มา มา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 
อันนั้นคืออะไรแกงจืดมั้งไอ้
ไหน
ไหน
ต้มเป็ดไงต้มแซ่บ
ต้มเป็ด
โอ้
ไปกินข้าวกันดิพี่พี่ตุ้ยมากินข้าวกันเด้อ
อืม
มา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 ได้
เออ
นะปากค่อยโดนชาดิสิบอกมามามานี่ระวังเด้อ
ว้าว ว้าว
ว้าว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 นี่หม้อนี้ทีเพิ่งถอยมาใหม่จากแมคโครเนี่ย
ว้าว
มา
เออ
มีจุดไฟพร้อม
มีจุดไฟพร้อมบ้านเราอ่ะ
มีไข่เจียว ไข่เจียวแบบเป็นเชฟเลยนะเนี่ย
อืมเออไปกินข้าว
ไป
อืม
กันเด้อไปกับข้าว
จัดการเลย
ไอ้เพชรเอาจ้าบาท
เจ๊เจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวไอคนบอกว่า เอ้ย เราจะกินข้าวกันดีหรือเปล่าเนาะขวาจานควับ
ไม่ก็จะตัดให้ไง
โอ้
ก็พี่ก็ทำกับข้าวให้เรากินแล้วไง
ยโอ้ย ไอคนที่บอกว่า
ไอ้ไอ้เอาจ้าบาทให้
บ่ท่านเอาบ่ท่านเอา
แน่
แน่กินด้วยกันเนี่ย
เอาก้อนแม่
นี่นี่นี่เดียว
เออ เออมากินข้าวกันมาเนยซีเนาะ
พี่นัทเอาเอาเท่าไหร่
เอาสองบาท
อ๋อ
นี่สองบาทสองบาท
สองบาทสองบาท
เปลืองน้ำมันเลยเลย
สองบาท เอาเสร็จโจรแล้วคะเนี่ยพ่อค่อยก็อยู่
จะเหมือนกินโคนยังลำบากเนาะเอ้ยในส่วนเลย
ทุกวันนี้ FC เอ้ย
อืม
ค่อยลำบากลำบนเด้ FC
อืม
เดี๋ยวไปหาน้ำก่อนมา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 กินข้าวกินข้าว เอากินไปไหนแล้วล่ะ
กินนอนแล้ว
อยู่นอนแล้วเหรอ
กินข้าวอิ่มแล้ว
อืมเอาเมื่อเช้าก็เมื่อเช้าเราเอ้ยเออเมื่อเช้าเราไม่ได้อยู่บ้านเนาะก็เลยไม่มาส่งน้ำแข็ง
อืมนี่ครับข้าวไก่เอาอืมนี่ทุกท่าน
มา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 
อืมเอ้ยเอาบวงนั่นไปเด้อ
บัว
สวัสดีคนเลยนะครับนี่มากินข้าวด้วยกันเด้อทุกท่าน นี่กับข้าววันนี้มี
ต้ม
ต้มจืดทอดไข่
ผัดไข่
กินไข่ทอดกับพ่อแล้ว
อืมหอยทอดก็
โอ้ยไอเตี๋ยวอ่ะ หา หายากนะเนี่ย
หายาก
อืม
หายากอ่ะบวงมาเพราะมันไม่มันไม่มีบ่วงสั้นนะมามากินข้าวกินข้าวกินข้าว FC กินข้าว กินข้าวกันจ้านะคะพี่ตุ้ยนะคะกินข้าวกินข้าวเอาบ่วงสั้น
กินข้าวกันนะครับทุกท่าน โอ้โหโอ้ต้มมือนั่น
นะต้มเป็ด
อ๋อ แต่เบมองนี่ไอ้
อืม
นี่นี่มักตัวนี้ให้นี่
อืมแมนอันนี้ทำเองเนี่ย
เพิ่งทำมา
แมนเอื้อยทำเองนั่นน่ะ
เอ้าพี่พี่ทำเหรอ
เออ แล้วเอื้อยก็ใส่ตู้เย็นไว้
เฮ็ดได้เมื่อไหร่
ฮะเฮ็ดตั้งแต่วันนั้นแหละ ว่าจะกินแล้วก็จะไปนู่นก่อนไงก็เลยไม่ได้กิน
อืม
ยังไงใส่เห็ดใส่ป่นมาทูแซ่บปะ
กินก็มันครับ
แซ่บปะอืมอ่ะกินข้าวกินข้าว FC กินข้าว
พี่นกพี่นกมากินข้าวเด้อพี่นกอยู่บ่
พี่นกอยู่ไหนอะเนี่ยหลับแล้วมั้งพี่นกอะ
อืมขอบคุณครับ
อืมกินข้าวกินข้าวมาไอ้กินข้าวกินข้าว
กินไปเรื่อยๆเลย
กินข้าวกินข้าวเลยไม่พูดถึงเรื่องอื่นนะ FC เนาะจบนะคะ ส่งแล้วก็คือจบ
อืม
บ่ต้องพูดต่อบ่ต้องคิดไม่ต้องมาคิดแทนพวกเรานะคะ เข้าใจไหมนะคะหูก็หูอ่ะ
กระแตบอ กระแต
นะคะ
เอาแล้วเอื้อง
บอ
อืม
อืม
กินข้าวแซ่บบ่
จับหัวหน่อย
แซ่บผูบ่เอื้อยมีน้ำไอ้นี่มีหัวแมงดาอยู่ใส่อีกบ่
อืม อืมอืมครับ
มีหัวเชื้ออยู่เด้
มีหัวเชื้อใส่อีกไหม
พอแล้ว
เอ้ยใส่แค่นิดเดียวดิแต่อันเนี่ยเอื้อยซื้อมา
อืม อืมมะเขือนู่น
มะเขือกำลังกรอบ
อืมเนี่ยมันไม่อ้วน FC ดูนะกินผักเนี่ยเห็นบ่พี่พี่เอ็มกินข้าว พี่สุกินข้าว FC กินข้าวกันเด้อไม่น่าเชื่อใช่ไหมเอื้อยทำงี้ได้
อืม
ทำได้แต่เอื้อยกลัวเจ้าบ่กินเอื้อยก็เลยไม่ทำอืมข้าวข้าว
ครับ อืมสามพันปี
องุ่นสามพันปี
แค่แวะมา
ติดโควิดเด้อ
กินนะ
อืม
เมื่อคืนวันนั้นอ่ะเอื้อยไม่ได้กินในนี่นะเบียร์
มา
เอื้อยอะมัวย่างหมูอยู่
หมูย่างเต็มตู้เลยนะ
อืม
ที่ยังไม่ได้ย่างนะ
อืมย่างกินมาเอ้ย อร่อยนะเบียร์เปื่อยแล้ว
อืม
ลองดูเปื่อย
อืมอ่า
มามา
อืมกินไปเรื่อย
อืมเนี่ยสะใจอะมี อันนี้ อันนี้หม้อตุ๋นนะเบียร์เบียร์ไม่ใช่หม้อไฟนะ
อืม
หม้อไฟมันจะมีอันนี้นะ
อร่อย
ๆอร่อย
อร่อย
เขียวอือหือ
อืมลาบเป็ด FC ดูหนังเดี๋ยวหนูจะกินให้ดู
เมื่อเมื่อเมื่องานเบียร์มันบ่กินต้มต้มเป็ดนั่นเลย
บ่ได้กิน
บ้าเราก็ยังไม่ได้กิน
เพราะว่าเขาอ่อนข้างยากอยู่
อืม
นี่ FC
เมื่อขึ้นมา
ต้มเป็ดลาบเป็ดฟิน
โอ้นัวเนี่ย
ฟินอือหือใช่ฟิน
อืม
นัวปะอืมต้มน้ำพี่นกบอกไม่มีรถมาเดินมาพี่นกแค่นี้เอง
พี่นกบ่เอารถไฟฟ้าไปรับเพื่อนนะมันข้าวเร็วพี่นกเร็ว
มา รถไหม้อะ
อืมรถใหม่มาแน่ลาบเป็ดอืม
อืม
อืมเป็นปล่อยเป็ดมัน
เอาทุกคนไปกินข้าวกันนะครับ มาเด้อ
เดี๋ยวจะจับมันลงหม้อไฟ
มาเด้อทุกคน
อืมอืมครับอืม.